สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะเพราะหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะถ้าใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อในนะคะหลวงพ่อในกุดนะคะ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสองสี่เก้าหกนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วนะคะ หลวงปู่เผือกละวัดกิ่งแก้วนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะองค์นี้องค์นี้นะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญวัดชี เอ้ยเหรียญวัดช่องลมนะคะ นี่นะคะเหรียญวัดช่องลมสองสี่แปดสี่นะคะ สามร้อยบาทนะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญวัดช่องลมสองสี่ แปดสี่นะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าเหรียญสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญ นเรศวรนะคะเหรียญกู้ชาตินะ นี่นะคะ เออเป็นดีบุกนะคะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญกู้ชาติดีบุกนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญนเรศวรนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ จัน จันหรือจัน อ่านี่นะคะ เห็นกันชัดไหมคะนี่นะ หลวงพ่อนะคะนี่นะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็น รูปหล่อโบราณนะคะ จันน่าจะจันและจันเนี่ยนะคะด้านหลังเป็นหลวงพ่อนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็น หลวงพ่อทวดนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะหนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะ ท่านใดชอบนะคะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะเออ สวยๆเลยนะนี่นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อปานวัด บางบ่อนะคะนี่นะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดพร้อมเรียมนี้นะคะมันจะสะท้อนกับแสงหน่อยเนาะอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ชอบโทรมาปิดได้นะสี่ร้อยบาทนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อปานวัดบางบ่อนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะ รายการที่เก้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุยนะคะสองสี่เจ็ดเก้านะ นี่นะคะเป็นเหรียญเหรียญห่วงเชื่อมนะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบนี้เป็น พระชินราชอินโดจีนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ นี่นะอุ้ย นี่นะคะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะนี้องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระชินราชอินโดจีนนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะพระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ถ้าใดสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระร่วงยืนกู่เตาทุเรียงนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะพระร่วงยืนกุเตาทุเรียงนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระผงคุกรักนะคะ คูบา ผาผ่านะคะ แม่ห้องสอนนะอันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพระผงคุกรักคูบาผาผ่านะคะ สามร้อยห้าสิบบาท นี่นะท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้านี้เป็น หลวงพ่อหลวงพ่อทวดเนื้อผง ลงรัก นะคะมันออกสีแดงๆน้ำน้ำตาลน้ำตาลยังไงก็ไม่รู้นะคะคุณลูกค้ามันมันออกน้ำตาลซะมากกว่าเนอะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะหลวงพ่อทวดเนื้อผงนะคะ ลงรักมันจะออก น้ำแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะคุณลูกค้าอันนี้สามร้อยบาทนะถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะชอบโทรมาปิดกับหนูได้เนอะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันสิบหกนี้มันเป็นตะกรุดนะคะมันเป็นเชือกสีเขียวอ่ะ อันนี้มันเป็น เดี๋ยวหนูจะแงะให้ดูเนี่ย อามาอาตาบอกมาเป็นทองแดงอีหวะเนี่ย นี่นะคะคุณลูกค้าเห็นกันบ่ นี่นะ อันนี้ยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ อ่า อันนี้แกไม่แน่ใจว่าแกบอก คับคายคับคาเป็นอ่าหลวงพ่อกลวยนะคะว่าเป็นหลวงพ่อกลวยอันนี้แกบอกว่า น่าจะเป็นพ่อกลวยก็ไม่มั่นใจอีหวะ <laughs> นี่นะ นี่นะคะมันเป็นเชือกเชือกสีเขียวนะคะคุณลูกค้า ทองแดงนะเป็นตะกรุดนะคะนี่นะ เห็นไหม อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะ มันออกเขียวยังไงก็ไม่รู้อ่ะสี่ร้อยบาทนะคะ อืม ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะ รายการที่สิบเจ็ดอันนี้ดาวเนื้อผงนะคะหลวงพ่อพี่นาวัดท่าเกยนะคะ ดาวเนื้อผงหลวงพ่อพี่นาวัดท่าเกยพร้อมเรียมนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ ดาวนะคะด้านหลังแบบมีอะไรอย่าง มันมีแต่ข้างหน้ารูปดาวนะคะสามร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นพระจุ้ยเจียแก้วน้ำค้างอันนี้เป็นสีขาวนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะอันนี้สวยจริงๆนะอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ อุ้ย พระจู้เจียแก้วน้ำค้างนะคะ สีขาวนะสี่ร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ กูเพชรบูรณ์นะอันนี้กว้างหนึ่งนิ้วสูงหนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะสวยๆเลยนะคะพระพิฆเนศนะคะกูเพชรบูรณ์นะ มันก็อยู่ใกล้ๆหนูนี่นะ <laughs> อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยจริงๆเลยนะคะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการนี้รายการสุดท้ายยี่สิบนี้เป็นพระธาราวดีกุลำพูนนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะถ้าไหนชอบนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้นะคะหนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะพระธาราวดีกุลำพูนนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆเลยนะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทนะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดนี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะถ้าใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ